สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกข้อมูลกันเลยนะครับ วันนี้เรามีวิดีโอวิเคราะห์ตลาด Forex ทองคำ Bitcoin แล้วก็ US30 ล่าสุดเลย ที่เขาให้มุมมองไว้สำหรับช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2025 นี่แหละครับ แหล่งข้อมูลนี้ค่อนข้างเน้นไปทางเทคนิคเยอะนะครับ ดูพวกโครงสร้างกราฟ รูปแบบคลื่นอะไรแบบนี้ แต่ก็มีการพูดถึงข่าวสำคัญอย่างทรัมป์ไปตะวันออกกลางด้วย เป้าหมายเราก็คือ มาดูกันว่าแก่นสำคัญหรือว่ามุมมองหลักๆ ที่เขานำเสนอเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือตลาดมันก็เคลื่อนไหวตามปัจจัยเทคนิค แล้วก็ข่าวใหญ่ๆเนาะซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เขาก็พยายามจะเชื่อมสองส่วนนี้เข้าด้วยกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีตรงไหนน่าสนใจบ้าง
ครับ เริ่มที่ภาพรวมใหญ่ก่อนเลยไหมครับดัชนีดอลลาร์สหรัฐ DXY เนี่ย แหล่งข้อมูลเขามองยังไงครับตอนนี้
สำหรับ DXY นะคะ คือหลังจากที่ลงไปก่อนหน้านั้น แล้วมันก็ดีดขึ้นมา แต่เขาก็มองว่าการดีดตัวเนี้ยมันยังเป็นแค่การปรับฐานนะคะ ที่เรียกว่า corrective structure
อ๋อ เป็นแค่การพักตัวชั่วคราว
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วพร้อมมองว่าพักตัวเนี่ยระยะสั้น เขาก็เลยคาดว่า DXY น่าจะปรับตัวลงได้อีกระลอกหนึ่งนะ พอจบรูปแบบพักตัวนี้ไป แต่ก็มีอีกมุมเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะหรือว่านี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของการปรับฐานที่ใหญ่กว่าเดิมมากๆ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง DXY ก็อาจจะกลับขึ้นไปได้อีกรอบในระยะกลางๆหน่อย
อือหือ
สรุปคือระยะสั้นๆ เนี่ยมองลงก่อนค่ะ แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสว่ามันจะกลับตัวขึ้นหลังจากลงจบรอบนี้นะคะ
ครับพอ DXY มีแนวโน้มจะลงแบบนี้แล้วคู่เงินหลักๆ อย่าง Euro EUR USD กับปอนด์ GBP USD ล่ะครับ อันนี้เขามองไปทางเดียวกันไหม
ไปทางเดียวกันค่ะ คือแหล่งข้อมูลมองขึ้นทั้งคู่นะคะ คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นอาจจะหลังจากที่รูปแบบการปรับฐานที่มันดูซับซ้อนหน่อยจบลง แม้ว่าอย่างปอนด์ GBP USD เนี่ยอาจจะมีแบบย่อลงไปนิดนึง ก่อนชั่วคราวอาจจะลงไปต่ำกว่า low เดิมได้นิดหน่อย แต่ภาพรวมหลักๆ ก็ยังเป็นการหาจังหวะซื้อหรือ buy setup มากกว่าค่ะ
อืม น่าสนใจครับ ทีนี้ขยับมาดูทองคำ XAUUSD บ้าง สินทรัพย์ยอดฮิตเลย อันเนี้ยผมจำได้ว่าแหล่งข้อมูลเนี้ยเคยมองต่างไปนะ อิงข่าวทรัมป์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ก่อนหน้านี้เขาเคยแนะให้ขายหรือมองลงไปเลย อ้างอิงจากข่าวทรัมป์ไปตะวันออกกลางนั่นแหละค่ะ ว่ามีการทำดีลข้อตกลงอะไรต่างๆ แล้วมันจะกดดันทองคำแล้วราคามันก็ลงจริงเนาะตอนนั้น
ครับ ลงจริงด้วย
แต่ว่าตอนเนี้ยณปัจจุบันเลย มุมมองทางเทคนิคเขากลับมาเป็นบวกแล้วค่ะ คือมองหาจังหวะซื้อ ตราบใดที่โครงสร้างราคาโดยรวมมันยังไม่เสียทรงขาขึ้นไปซะก่อนนะคะ แหล่งข้อมูลเขาระบุว่ารูปแบบก่อนหน้านี้ที่เรียกว่า expanding flat นะคะ มันจบแล้ว ซึ่งปกติรูปแบบนี้มันจะแบบขยายออกก่อนจะเลือกทาง ตอนนี้เขาเชื่อว่าเลือกทางขึ้นค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ให้น้ำหนักเทคนิคมากกว่าข่าวที่เคยใช้มองตอนแรกไปแล้ว แล้วคู่เงินที่อิงกับสินค้าโภคภัณฑ์ อย่าง AUD USD Aussie กับ NZUD USD Kiwi ล่ะครับ อันนี้ไปทางเดียวกับยูโรปอนด์ทองคำไหม
คล้ายๆกันค่ะ คือมองบวกเหมือนกัน คาดว่าจะปรับตัวขึ้นสำหรับ Kiwi NZUSD อาจจะซับซ้อนนิดหน่อย คืออาจมีปรับลงพักฐานสั้นๆก่อน แต่ภาพรวมก็ยังเป็นการหาโอกาสซื้อค่ะ Buy setups เหมือนเดิม
โอเคครับ งั้นสลับฝั่งมาดูคู่ที่ดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นบ้าง เช่น USD JPY USD CHF USD CAD อันนี้มุมมองต่างกันไปไหมครับ
ต่างกันค่ะสำหรับ USD JPY Yen เนี่ยภาพเทคนิคมองลงนะคะ คาดว่าจะลงอีกรอบหลังจากพักตัวระยะสั้นจบ เน้นหาจังหวะขายหรือ Sell Setups ส่วน USD CHF Franc Swiss อันนี้กลับมองขึ้นค่ะ เขาชี้ว่าราคาเนี่ยอยู่ใกล้ๆ จุดต่ำสุดสำคัญในกราฟรายสัปดาห์เลย ควรมองหาจังหวะซื้อมีโอกาสขึ้นต่อได้
อืม
แต่ USD CAD แคนาดา อันนี้ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ค่ะ อาจจะลงก่อนแล้วค่อยวกกลับขึ้นตามมา แต่เขาก็แนะนำว่าให้รอโครงสร้างมันชัดๆ กว่านี้ดีกว่า
ครับ นอกจาก Forex แล้วเขายังมีพูดถึง Bitcoin กับดัชนีหุ้น US 30 ด้วย ตรงนี้น่าสนใจครับ มองเหมือนหรือต่างกันครับ 2 ตัวนี้
มองขึ้นค่ะ เป็นบวกทั้งคู่เลย bitcoin เนี่ยเขาก็ย้ำมุมมองบวกที่เคยให้ไว้นะคะ คาดว่าจะขึ้นต่อ อาจจะทำ new high ได้เลย เขาอ้างสถิติด้วยว่าช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ดีของคริปโตก็แนะนำให้หาจังหวะซื้อหลังย่อตัวค่ะ
ครับ
ส่วน US 30 ดัชนีหุ้นก็มองขึ้นเหมือนกัน อันนี้มีการเชื่อมโยงกับปัจจัยบวกจากข่าวลงทุน พวกดีลที่ทรัมป์ทำที่ตะวันออกกลางนะคะ เขามองว่าน่าจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นทำให้ปรับตัวขึ้นต่อได้หลังพักฐานจบค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย รู้สึกว่าแหล่งข้อมูลนี้เขาให้ความสำคัญกับการอ่านโครงสร้างราคามาก ๆ เลยนะครับ กับพวกรูปแบบการปรับฐาน เพื่อรอจังหวะเข้าที่เหมาะ
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักคือการวิเคราะห์รูปแบบคลื่น การพักตัวเพื่อหาจุดเข้าจริง ๆ แต่เขาก็ย้ำเตือนตลอดนะคะว่าการวิเคราะห์มันก็ผิดพลาดได้ มีพูดประมาณว่า อย่าเชื่อเราหมดใจ หรือเราอาจจะผิดก็ได้อะไรแบบนี้ ซึ่งก็ดีค่ะเป็นการเตือนสติ แล้วก็ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าบางทีข่าวสำคัญมากๆ อย่างเรื่องทรัมป์เนี่ย มันก็ส่งผลต่อราคาทองคำหรือ US 30 ได้จริง ๆ นะ ควบคู่ไปกับสัญญาณเทคนิคเลย
คุยกันครั้งนี้ก็คือ ภาพรวมเนี่ยมุมมองเป็นบวกต่อสินทรัพย์ส่วนใหญ่ เทียบกับดอลลาร์นะ ทั้งยูโร ปอนด์ออสซี่ คีวี แล้วก็รวมถึงทองคำ bitcoin US 30 ด้วย ในขณะที่มองว่าตัว DXY เองกับ USD JPY อาจจะอ่อนค่าลงก่อนในระยะสั้นๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คืออาศัยการตีความรูปแบบราคาเป็นหลักเลย
ถูกต้องค่ะ และจุดที่น่าสนใจที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นก็คือ กระบวนการวิเคราะห์โครงสร้างกับการรอสัญญาณยืนยันนี่แหละค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่คำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า เวลาเราจะเทรดหรือลงทุนเนี่ย เราควรจะให้น้ำหนักระหว่างการวิเคราะห์ทางเทคนิคเพียวๆเลย กับการเอาปัจจัยข่าว ปัจจัยพื้นฐานมาประกอบเนี่ยมากน้อยแค่ไหน หรือจะหาจุดสมดุลของสองอย่างนี้ยังไงดี เป็นคำถามที่แบบว่าไม่มีคำตอบตายตัวเลยนะคะ เรื่องนี้